เห็ดโคน
เห็ดโอ้ยนี่ได้ปลามาละพี่ โอ้ยเดี๋ยวพี่เวียงได้ปลามาโอ้โหเยอะน่าหลายเปิดเปิดเอาเว้นเปิดให้ค่อยดูหน่อยให้ให้พี่เนาะ
ถ้าอยู่ในบ้านเด้อเรียกเด้อ
ว้า เยอะบ่
ยาย ข้อน้อย
ปลาน้อย
ข้อน้อยข้อน้อย มันมืออ่ะ
โอ้ยปลาน้อยเต็มเลย นี่เห็ด
เนี่ย snake snake
โอ้ยพี่มา
โอ้ยว่าห้านี่โอ้
พี่มาได้งูอีหยังมา นี่คนจับงูมา
นี่สมอ่ะ เอา นั่นยาน
ไปจับมาที่ไหนเนี่ยไปดังมาหรือว่าเจอ
ยานกับมากิน
รถมาเนี่ย เอาไปกูไป
ฮะ
ของคนยานนะฮะ
เออมือเฮือนมือแรง
ไปเถอะนะ
เออมือแรงมือแรง
มือเฮือนตายยังเนี่ย ยังเป็นอยู่โอ้ย
ยัง
ขับไม่มา คนกินงู
คนกินงู
โบ นี่ไปจับมาหรือว่ามันเจอหรือว่า
มันเจอด่าง
มันติด ฮะ
มันเจอด่าง
พี่ปุ้ยแปล
มันเจอด่าง
เจออวนอ่ะ
อ๋อเจออวนอ๋ออ้าวติดตะข่ายเจอตะข่ายโอเคติด
ตาข่ายตาข่ายตาข่ายอ่ะ
ไปไปพุ่น
ตะข่ายมา
เมื่อเฮือนแล้วสินำออกมาหา
เออ
รถเสียไปไว้ใส่รถเข้าไปจอด
เดี๋ยวผมจะไปตกปลากับพี่ตุ้ยครับเจอพี่มากับพี่เวียงมา
ไปสองคนเนี่ย
ไปสองคนนะ
แม่นไม่ได้ไป
จุ่มมาดิ
กลัวกลัวกลัว
ถ่ายดิ
ถ่ายดิ
<laughs> อยากเจอ
ถ่ายดิถ่ายดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวยืดให้ดูดูมันยาวเท่าไหร่
ดูดูยืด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  โอ้ยังเป็นๆอยู่เลย เขากินกันโอ้โหดิ้นนะ
ขายได้หกหมื่น
โอ้นี่เป็นวิถีชีวิตของคนที่บ้านหลิงซันนะ
งูสิงงูสิง
ปกติเขา งูสิงไม่มีพิษนะ
ไม่มี
เฮ้ยเขากลัวยาย <laughs> ยาวยาวอยู่ยาวอยู่
มาดิ เป็นไรไม่มีพิษ
เหนียวช่วงไหนนะ
โอ้ยพี่ยอได้คนเดียว
เอาเนี่ยกับ
โว้ยพอดีเหงือลม
โอ้ยดูแขวนคอโชว์ด้วยเอาพี่พี่มาแขวนคอโชว์ดิ จะไปแสดงกายกรรมที่ไหนเนี่ย
รับรองหลักล้านแล้ว
โอเค พี่มาเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะมาถ่ายรูปกับพี่ตุ้ย เว้นมาถ่ายแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวโซโซแป๊บหนึ่ง
เว้นไทยพอได้
อ่า
เอาเอา
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วถ่ายกล้อง